เออ จะไปได้พ่อกัน
แม่นในไทยวิดีโอ แนะนำได้ไหมวันนี้อะไร
หว่านแหกันค่ะ นี่คุณพ่อน้องไออุ่นจะ จะเอาอันนี้เป็นที่ที่หว่านนะคะเขาเรียกว่าเป็น เป็นของ
แหเฮิรนแห
แห ค่ะมันคือแหที่หว่านไว้อะที่หว่าน ที่หว่านมันก็จะมีปลาติดนะคะ เพราะว่าเราขี้ค้านตกเพราะว่าพี่จะตกเอง มาดูกันว่าเป็นยังไงตักสบายตักสบาย
โอ้ยอย่าอย่าแย่งเลย กดกดไป
กดแล้ว พ่อจะกระโดดเลยดิ
ให้พ่อไปให้พ่อไป
อืมพ่อน้องไออุ่นจะลงไปแล้วนะคะ นี่
ปลาลูกคอก
เห็นไหมมันจะมีปลาด้วยนะน้องไออุ่นก็จะนั่งดูก่อน นี่นี่ พ่อให้กำลังใจพ่ออยู่ ตรงพ่อนะ ก็จะถ่ายพ่อไว้ตรงนี้นี่
โอ้ยไปไงไปไง
ได้ปลาใหญ่นะคน นี่เพราะว่าพ่อบอกว่าได้ปลาใหญ่
โอ้ปลาหมึกครับ
นี่ นี่แม่พ่อบอกว่าได้ปลาใหญ่ก็ถ่าย
อุ่นอุ่นไปไปอุ่น
เฮ้ ถ่ายเลยถ่ายเลย มีคนก็จะไปผ่านไปผ่านมานะ
อุ่นอุ่น อุ่น
ว้าว
ให้ไปให้ไป
ว้า ฮะ
ให้ไป
นี่ นี่ปลาโคตรใหญ่
อู้เมเมลูกมันด้วยนี่ ลูก
ปลาใหญ่เลยทุกคน
นี่
พ่อถ้าเป็นปลาโลมา
นี่นะไปนี่ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้
ปลาช่อน
ปลาช่อนนะทุกคน
ปลาช่อนใหญ่เลย
ปลาช่อนตัวใหญ่เลย
นี่เดี๋ยวเอาไปเอาทางใช้ทางครับ นี่ครับผลงานครับ
นี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดมากเยี่ยมยอด เยี่ยม เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
อ่านี่ผลงานนะครับ ผลงานปลาช่อนปลาช่อน ช่อนลุยสวน ว้าวโอ้ย
นี่
นี่
น้องกำลังนอนอยู่นั่นนอนทีวีอยู่